สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูแพมค่ะ นางสาวกมลพรรณแสนจันทร์ เป็นคุณครูประจำชั้นห้องอนุบาล 2/2 โรงเรียนอนุบาลภูเวียง เป็นคุณครูประจำชั้นของเด็กๆนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูแพมมีนิทานหนึ่งเรื่องมาเล่าให้เด็กๆฟัง แต่ก่อนที่จะฟังกันให้เด็กๆนั่งตัวตรง ปรบมือหนึ่งครั้งค่ะ ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง กุ๊กไก่ปวดท้อง เรื่องโดย ตุ๊กปอง ภาพโดยนฤมลตนวรรณสมบัติ กุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่กินลูกกวาดสีฉูดฉาดแดงแป๊ดเขียวปี กุ๊กไก่มีความสุข หัวเราะสนุกยูฮูอร่อยดี อร่อยจริงๆเลย ฉับพลันกุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่นั่งร้องไห้ครางอีอีโอ้ยกุ๊กไก่ปวดท้อง แม่ไก่พาไปหาหมอ กุ๊กไก่นั่งรอ ห้องป้าหมอหมี ลูกกวางปวดท้อง ลูกกบปวดท้อง นกแก้วปวดท้อง นกกระจิบปวดท้อง ทุกตัวนั่งร้อง หน้าห้องป้าหมอหมี ป้าหมีบอก เด็กน้อย ลูกกวาดอร่อย แต่ระวังหน่อยสิ แดงแป๊ดเขียวปีสีสวย มีสารพิษปนด้วย จึงปวดท้องอย่างนี้ ทีหลังจะกินลูกกวาด เลือกสีสะอาด ห่อมิดชิดดี เด็กๆต่างตั้งใจฟัง ต่อไประวังตัวเองดีๆ วันนี้เราหายปวดท้อง เด็กๆจึงต้องขอบคุณป้าหมอหมี ขอบคุณค่ะป้าหมอหมี ขอบคุณครับป้าหมอหมี นิทานจบลงไปแล้วนะคะ เรื่องกุ๊กไก่ปวดท้อง คุณครูมีคำถาม2คำถามที่จะถามเด็กๆนะคะ คำถามที่1มีใครจำได้บ้างเอ่ยว่า ในนิทานเรื่องนี้มีตัวละครอะไรบ้าง มีตัวไหนบ้างนะคะ ถ้าใคร รู้แล้ว เก็บคำตอบเอาไว้ แล้วรอตอบคำถามข้อที่2 ข้อที่2ถ้าเด็กๆไม่อยากปวดท้องเหมือนสัตว์ต่างๆเหล่านี้ เราควร รับประทานอาหารแบบใดบ้างนะคะ ถ้าใครรู้คำตอบแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอ แล้วมาตอบคำถามกับคุณครูแพม ส่งคลิปมาได้ที่ ไลน์กลุ่มห้องเรานะคะ และอีกหนึ่งเรื่องที่ครูแพมอยากฝากเด็กๆคือ ตอนนี้เด็กๆคงจะทราบกันดีแล้วนะคะว่าทั่วโลกของเรากำลัง ฝ่าวิกฤตเชื้อโรคโควิด-19 ซึ่งเชื้อโรคตัวนี้นั้นสามารถทำให้หลายๆคนเสียชีวิตได้ แต่เรามีวิธีป้องกันง่ายๆนะคะ ถ้าใครจะออกนอกบ้าน เราควรสวมใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆปิดที่จมูก ปิดที่ปาก และเอาสายคล้องที่ใบหูของเราทั้งสองข้างนะคะ ดึงมาปิดที่จมูก ด้านล่าง ให้ รัดที่คาง อย่างพอดีนะคะ อย่างที่สองเด็กๆสามารถทำได้เลย เพียงแค่ล้างมือบ่อยๆ ใครที่มีเจลแอลกอฮอล์สามารถล้างเจลแอลกอฮอล์ได้ ส่วนใครที่ไม่มีนะคะ เราก็สามารถล้างน้ำเปล่าฟอกสบู่ให้สะอาดนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆรู้วิธีการทำแล้วอย่าลืมปฏิบัติด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนายาตาชมพนัทชื่อเล่นชื่อน้องยาตาค่ะ
ตัวละครชื่ออะไรบ้างคะ
ตัวละครก็มีลูกไก่ แม่ไก่ กวาง ลูกกบ นกแก้ว นกกระจีบ ป้าหมอหมีค่ะ
ถ้าไม่อยากปวดท้องควรรับประทานอาหารแบบใดบ้างคะ
มีไข่ มีนม และมีผักค่ะ ขอบคุณค่ะ